ช่วงเวลาของข่าวที่น่าสนใจนะครับผมของวันนี้มาเจอกันครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมแน่นอนที่สุดว่าหลังจากที่ผมลองทำนะครับผม3วันทำทีหรือ2วันทำทีนะครับของข่าวที่เป็นข่าวหนักๆนะครับผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสจนเกินไปแล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเอง ไม่เหมาะกับการที่ดองข่าวไว้นานนะครับผมทำไมอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าบางครั้งการอ่านข่าวเนี่ยมันอาจจะต้องจำเป็นต้อง รวดเร็วนิดนึงนะครับ เรามาเริ่มกันนิดนึงนะครับกับรอยเตอร์นะครับผมซึ่งแน่นอนข่าวได้รอยเตอร์นั้นก็มีอะไรน่าสนใจมากนะครับผม เซเลนสกี้นะครับผมจะบอกว่าช่วยหยุดการยิงถล่มสักนิดนึงนะเพราะว่าประชากรนะครับผมที่อยู่ใต้ดินของมาริโอโปนะครับผมยังอยู่นะครับผมใน โรงงานเหล็กนะครับผม เอาจริงนะสำหรับผมมองเงี้ยนะครับผมว่าเซเลนสกี้คงมีเหตุผลอย่างอื่นนะครับผมแต่แน่นอนนะสงครามแม่งไม่ได้มีเรื่องดีทั้งหมดแหละมีแต่เรื่องชิบหายทั้งนั้นนะครับผมยังไงก็ เราอยากให้มันสงบเร็วที่สุดนะครับ แบงก์อังกฤษนะครับผมมีการเพิ่ม rate นะครับผมมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับผม ลูกชายนะครับผมของ เขาใช้ว่า dictator นะครับผม ก็ไม่ค่อยจะดูคำแปลนี้ที่ดีสักเท่าไหร่นะแต่ โดยส่วนตัวแล้วลูกชายของมาโกสนะ ก็น่าจะเป็นประธานาธิบดีได้นะครับผมซึ่งเอาจริงนะสำหรับผมมองว่า ฟิลิปปินส์น่ะมันเป็นประเทศที่ การมีเผด็จการอาจจะดีกว่านะครับผมแต่แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ เรารับกันไม่ค่อยได้นะครับผมว่าประเทศไหนที่ไม่ควรมีเผด็จการหรือไม่ควรมีเผด็จการนะอย่างประเทศจีนอย่างเงี้ยเรายกตัวอย่างให้อย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าคุณคิดว่าเป็นประชาธิปไตย 100% เนี่ย ดูแลประเทศจีนไม่ได้นะ มันมีความแตกต่างนะครับในบางพื้นที่นะบางครั้ง เราที่อยู่ในประชาธิปไตยมานานๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าการที่อยู่ในประชาธิปไตยแม่งดีนะครับผมแต่บางสิ่งในบางประเทศเขาจะมีความคิดในการแตกต่างกันออกไปนะครับผมซึ่งไม่มีใครผิดใครถูกนะบอกไว้ก่อน รัสเซียและยูเครนนะครับผมที่มีสงครามกันเกิดขึ้นนะแน่นอนนะมันมีทั้งสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมสิ่งที่เลวร้ายนะครับผมในการที่ จะเกิดขึ้นนะครับผมและแน่นอนนะว่าส่วนหนึ่งนะครับผมของตัวเซเลนสกี้นะครับผมต้องการขุดจากบังเกอร์ใต้โรงงานเหล็กนะซึ่งพูดตรงนะ ในช่วงเวลาที่มีสงครามอ่ะเซเลนสกี้แม่งไม่เคยพูดอะไรเลยนะครับผมที่เกี่ยวกับประชาชนนะเป็นพิเศษนะครับผม แล้วก็มีกฎหมายที่ออกมาอันนี้ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะกฎหมายที่ออกมาที่ให้คนที่เป็นคนที่เป็นผู้ชายนะครับผมออกรบนะและห้ามออกหนีออกจากประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เรามองว่าการที่มันจะต้องการขุดเนี่ยมันต้องการขุดเพราะอะไรนะครับแสดงว่าใต้บังเกอร์อาจจะมีอย่างอื่นที่เกิดขึ้นหรือมีอะไรบางอย่างนะครับก็เป็นไปได้แต่ในทิศทางหนึ่งนะครับผม เซเลนสกี้อาจจะรู้สึกว่าประชาชนของเขาติดอยู่ใต้นั้นนะครับผมเขาเป็นอีกเรื่องหนึ่งได้เหมือนกันนะครับผม ในการยึดเมืองเคียฟนะครับที่ยึดไม่ได้นะรัสเซียก็ต้องถอยออกมานะครับแล้วพยายามยึดยูเครนตอนใต้ตะวันออกนะครับผมก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องบอกว่า ทั้งตัวสหรัฐอังกฤษและประเทศนาโต้นะบอกว่าข่าวกรองที่ให้ยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับผมบอกว่ามีโอกาสนะว่าที่รัสเซียนั้นอาจจะ โดน คือในพลที่ไปยูเครนนะโดนสังหารไปเยอะนะครับผมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะข่าวกรองนะครับผมของที่ส่งไปด้วยนะครับผม หลังจากช่วงเวลาที่หลบนะครับผมช่วง2เดือนที่ผ่านมานะก็จะมีคนที่หนีออกมาหรือออกมาจากโรงงานเหล็กได้นะครับผมก็ถือเป็นเรื่องดีในระดับหนึ่งนะครับผม ในส่วนของธุรกิจนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าธนาคารกลางอังกฤษนะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมเพราะว่าแน่นอนนะภาวะเงินเฟ้อนะครับผมแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับผมทำให้ ทางธนาคารอังกฤษนั้นปรับเพิ่มดอกเบี้ยเพื่อป้องกันนะครับการล้มละลายของธนาคารนะครับแล้วก็ทรัพย์สินนะครับผมแน่นอนว่าส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้เห็นกันเกิดขึ้นแน่ๆนะครับผมทั้งตัวสหรัฐอังกฤษยุโรปนะครับผมญี่ปุ่นเราเห็นแน่ๆนะครับผม ในโลกนี้มีอะไรบ้างปักกิ่งนะผมกลับมาทำงานอีกครั้งในการหยุด5วันของวันแรงงานนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าการขจัดเชื้อโควิดของการระบาดเนี่ยก็เป็นอันนึงที่น่าสนใจนะว่าเขาสามารถจัดการได้ดีขนาดไหนนะครับผมไต้หวันส่งสัญญาณยกเลิกแผนการซื้อเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำนะครับผมขั้นสูงรุ่นใหม่นะครับผมก็แน่นอนนะว่าเขาบอกว่าแม่งแพงไปนะครับผมสำหรับผมผมก็มองนะว่าการที่ไม่ซื้อส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับมันเป็นการไม่เร่งปฏิกิริยาของตัวจีนมากจนเกินไปนะครับผม เว็บไซต์โฆษณาชวนเชื่อเกาหลีเหนือนะประณามประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้นะครับยุนซุกโยนะครับผมแม่งชื่ออะไรวะเนี่ยไอ้ YEOL นะ สาบานว่าทดสอบอาวุธที่รุนแรงขึ้นโดยเปียงยางบอกว่า ถ้าเกิดมีการยิงอะไรออกมามันจะยิงกลับไปนะ <laughs> ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สนุกนะแต่ในสุดท้ายนะถ้าสงครามเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกิดขึ้นนะครับความชิบหายก็จะเกิดในภูมิภาคของเราด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม เนื่องด้วยราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นนะครับผมแน่นอนว่าตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนนะครับผมบรรดาผู้ปกครองอิหร่านนะครับจึงไม่รีบเร่งจะรื้อฟื้นสนธิสัญญานิวเคลียร์นะครับผมในปี 2015 นะครับผมกับมหาอำนาจโลกนะมีโอกาสไหมครับที่เราจะเห็น นิวเคลียร์นะผมบอกนะว่าเรามีโอกาสได้เห็นแน่ๆนะครับผมถ้าสงครามยังยืดเยื้อต่อไปนะครับผม อดีตนักโทษการเมืองคริสติน่าบาวกันนะครับผมยังคงมีชุดที่เธอสวมใส่ในวันที่เธอถูกจับทรมานและทารุณกรรมทางเพศในทหารที่อยู่ในยุคกฎอัยการศึกนะครับผมเฟอร์ดินานด์มาโกสผู้นำฟิลิปปินส์นะครับบาวกันนะได้บอกว่าความน่ากลัวของการปกครองมาโกสจะลดลงหากลูกชายคนเดิมของเขาชนะตำแหน่งประธานาธิบดีในสัปดาห์หน้า <laughs> มันดูแปลกนะแต่ผมรู้สึกว่า สิ่งพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับผม โจไบเดนนะบอกวิพากษ์วิจารณ์การเคลื่อนไหวของมากะนะครับผมของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับผมอย่างรุนแรงที่ยกย่องความพยายามของรัฐบาลประชาธิปไตยนะครับผมที่ลดการขาดดุลของสหรัฐซึ่งเพิ่มขึ้นในภายใต้ระบอบพรรครีพับลิกันนะครับผม ร่างความเห็นศาลฎีกาที่รั่วไหลออกมานะครับผมเพื่อเร่ง หลักการเบื้องต้นนะครับผมที่ทำแท้งนะเพียงคนเดียวของสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมต่อต้านสิทธิการทำแท้งนะซึ่งเราต้องมองกันต่อไปนะว่าเราจะได้เห็นร่างกฎหมายนี้ในออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมซึ่งมันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะเป็นเรื่องแปลกนะครับผมการทำแท้งทำให้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับผมเพราะว่า บางครั้งเนี่ย การทำงาน ของผู้หญิงนะครับผมในสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีการเอื้อมหน่วยขนาดนั้นนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งคือถ้าคุณไม่ได้ทำแท้งคุณไม่ได้ กฎหมายในเรื่องพวกนี้ออกมานะครับผมสมมติคุณไม่ได้ทำแท้งนะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับผมของบริษัทเอกชนนะครับผมให้กับ ผู้หญิงนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ถกเถียงกันนะครับผมว่าตกลงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับเพราะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะครับผมสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มอาสาสมัครนะ Oath Keepers นะครับผมฝ่ายขวาจัดยอมรับว่ามีส่วนร่วมในการสมรู้คิดระหว่างการโจมตีอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อปีที่แล้วนะซึ่งเป็นชัยชนะครั้งล่าสุดในห้องพิจารณาคดีของกระทรวงยุติธรรมนะครับผม ถ้าคุณได้รับข่าวนะครับผมมีการโจมตีอาคารรัฐสภานะครับที่มีการ วุ่นวายกันครั้งใหญ่นะผมก็จะทราบว่าพวกนี้เนี่ยมีการคิดจะ ทำให้ รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงการปกครองสหรัฐอเมริกาจะเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งผมก็อยากจะเห็นนะเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะ เพราะว่าถ้าสหรัฐลดทอนอำนาจลงนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างนะของโลกใบนี้มันจะสงบสุขขึ้นเยอะเลยนะผมว่านะ ชายผู้ถูกกล่าวหาว่านักแสดงเดฟ เชฟพูรีนะครับผมบนเวทีระหว่างการแสดงที่ฮอลลีวูดโบว์นะครับผมถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธร้ายแรงผู้ต้องหาสงสัยว่ามีปืนพกจำลองที่มีใบมีดอยู่ในครอบครองขณะที่โจมตี เชฟพูรีนะครับผม อันนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งนะครับผมที่เกิดขึ้นที่ถูกต้องตั้งข้อหานะแต่เราก็ยังไม่คิดว่าจะมีอะไรมากมายนักแสดงแอมเบอร์เฮิร์ดนะครับคาดว่าการให้การพยานในวันที่2ในคดีหมิ่นประมาทเนี่ยซึ่งนำโดยอดีตสามีจอห์นนี่เดปป์เนี่ยดาราฮอลลีวูดกล่าวว่าเธอถูกทำร้ายหลายครั้งระหว่างการแต่งงานช่วงสั้นๆซึ่งเอาจริงๆนะพอผมสรุปให้ฟังได้คร่าวๆนะครับผมคือมีทั้งคลิปเสียงมีทั้งพยานนะครับผมมีทั้งเกือบทุกอย่างอ่ะแม่งถ้าแอมเบอร์เฮิร์ดไม่โดนนะผมว่าศาลสหรัฐแม่งส้นตีนแล้วล่ะ ผมกล้าพูดได้เต็มปากนะคือสหรัฐมันคงไม่ใช่ไทยหรอกนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าการกระทรวงความยุติธรรมของบ้านเรามันดูน้อยกว่านะครับผมซึ่งการปฏิรูปตำรวจผมคิดว่าน่าจะควรจะมีนะคำคมของวันนี้นะครับผมของศาสตราจารย์ดอน School of Economics นะครับผมโทนี่ทราเวอร์นะเว้นแต่ผลลัพธ์จะเลวร้ายมากฉันคาดว่าจอห์นสันจะได้รับความเสียหายแต่เขาจะเดินกระเพกต่อไปในขณะนี้เขาได้รับการช่วยเหลือจากการขาดผู้สืบทอดที่ชัดเจนเมื่อเรื่องฉาวมาบดบังลงคะแนนอังกฤษนะครับผมจอห์นสันต้องเผชิญกับการทดสอบการเลือกตั้งซึ่งแน่นอนนะว่าบริสจอห์นสันนะครับผมก็มีเรื่องฉาวบางอย่างนะที่ออกมานะครับผมแต่คิดว่าในอนาคตเนี่ยโอกาสที่บริสจอห์นสันจะขึ้นมาอีกก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็เอาจริงอ่ะขึ้นมาฟุกเขาใช้คำว่าฟุกล้วนๆเลยนะครับผม อันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม ภาพฝาผนัง โบสถ์โรมเรียกคืนในลิอันนี้ก็สวยนะเนี่ยผมว่า ผู้เข้าใหม่รายอื่นของแพทเบนาเตอร์ล็อกเกอร์วงดนตรีป๊อปอันนี้ผ่านผมไม่ค่อยดู อันนี้นะครับผม บอร์ดชีตนะครับผมสหภาพยุโรปนะครับธนาคารที่มีการตัด วงจรนะครับผมของการโอนย้ายของ การนำเข้าน้ำมันนะผมของรัสเซียหรือพลังงานรัสเซียนะเอาจริงนะผมคิดว่าทำไม่ได้อะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนก็ตามนะครับผม ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับผมมองว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยประเทศบางประเทศที่รับรูเบิลเอารูเบิลจ่ายนะครับผมก็ยังทำอยู่นะแล้วก็มี3ประเทศที่เปิดขึ้นมานะครับผมซึ่งผมมองว่าในอนาคตเนี่ยปัจจุบันนี้รูเบิลแข็งค่าเท่าเดิมนะคุณคิดว่ามันแข็งค่าเท่าเดิมแล้วคุณคิดว่ามีปัญหาอะไร เกิดขึ้นในประเทศหรือเปล่ารัสเซียมีปัญหาอย่างหนึ่งนะที่เกิดขึ้นก็คือว่าการนำเข้าสินค้ายังติดขัดอยู่นะครับผมแต่คิดว่าในไม่ช้าน่าจะปรับเปลี่ยนได้นะในส่วนของ crypto.com นะครับผมคุณสามารถเข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของ drop นะครับผม UFC นะซึ่งเขาก็จะวางขายกันอยู่นะครับผมแน่นอนที่สุดใน drop 1 drop 2เนี่ยราคาประมาณ40 ดอลลาร์นะครับผมถามว่าคุ้มค่าไหมผมมองว่าความคุ้มค่าในตัวนี้มันน้อยไปนะผมไม่ได้เป็นความชื่นชอบ UFC ขนาดนั้นนะครับผมในการเข้าถึงก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ไปดูกันได้นะครับผม ในส่วนของ Reuters เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมนักลงทุนทั่วโลกนะ UniCredit สร้างความประหลาดใจในการซื้อคืนในขณะที่ มันมงออกจากรัสเซียนะ UniCredit ให้กำลังใจนักลงทุนนะครับโดยบอกว่าในไม่ช้าจะเริ่มซื้อหุ้นคืน 1.6 พันล้านนะครับผมยูโรซึ่งเสี่ยงต่อสงครามยูเครนแม้การจัดสรรไว้เกือบเท่าเพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายในการ เลิกในรัสเซียนะครับผมไม่ต้องวุ่นวายธนาคารกลางก็เร่งต่อสู้กับเงินเฟ้อนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะที่อังกฤษสหรัฐและก็ออสเตรเลียพยายามปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมเอาจริงๆนะ คิดว่าสู้ไม่ไหวหรอกนะ ปอนด์ก็มีราคาที่ อังกฤษก็ค่อนข้างหนักนะผลกำไร ICE นะผมเจ้าของ NES นะครับเพิ่มขึ้นจากปริมาณการซื้อขายเพิ่มเติม International Exchange นะครับผมเจ้าของตลาดหลักทรัพย์มีผลกำไรเพิ่มขึ้นนะ ECB เห็นระดับการเคลื่อนไหวของแดนบวกนะครับผมซึ่งอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรามากเท่าไหร่นะครับผม Sberbank เผชิญกับการรบสวิตออกนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ S Bank S Bank นะครับผมที่เป็น ผู้ให้กู้รายใหญ่ที่สุดของรัสเซียนะพยายามนั่นแหละเปลี่ยนแปลงระบบนะครับที่เกิดขึ้นนะแล้วก็คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ในที่สุดนะครับผมส่วนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมในส่วนของ ข่าวของ Reuters นะครับผมที่นักหุ้นทั่วโลกควรจะต้องรับรู้ไว้นะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมกับสิ่งที่ผมได้พูดไปในวันนี้นะคิดว่าน่าจะหมดในส่วนของ Reuters แล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับวันพรุ่งนี้นะครับผมว่าจะมีข่าวอะไรบ้างนะจะพยายามทำข่าวออกมาให้เร็วขึ้นสักนิดนึงนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือทำให้ทุกคนได้ฟังมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการพิจารณามากยิ่งขึ้นนะครับผมไว้เจอกันใหม่จากสวัสดีครับ